สวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็คลิปนี้นะผมจะมาสอนทำ mod Friday Night Funkin' นะฮะ ก็จะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือมันจะแตกต่างจากตัวเกมปกตินะฮะ มันจะมีหลายอย่างที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ เช่น background นะ มันจะเป็นแบบแบบไหนที่เราต้องการก็ได้ หรือว่าเพลงที่เราต้องการนะฮะ ใส่อะไรเข้าไปก็ได้ ก็อันนี้คือเป็นที่ผมเคยทำไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะ โดยผมจะให้ลิงก์โหลดข้างล่างนะฮะ เป็นตัวของโปรแกรม Psych Engine นะฮะ ตัว Psych Engine เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการทำ mod Friday Night Funkin' นะ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่น่าจะมีความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับจะแบบจะง่ายในการทำมากที่สุด ผมจะให้ลิงก์ไว้ใน description นะครับ หรือถ้าแบบคนที่โหลดใน GitHub นะ ก็ให้เข้ามา GitHub นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยดูตรงนี้นะครับ ที่ release นะ จะมีตรงนี้ให้เรากดไป หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม ข้างล่างเราก็เลือกครับว่าเราว่าเราเนี่ยจะใช้เป็นของอันไหน เช่นสมมุติผมเป็น Windows ผมก็เลือก Windows นะฮะ แต่ผมเคยมีแล้ว ผมก็ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะฮะ ส่วนของเกม Banana นะฮะ วิธีโหลดก็คือเราลงมาข้างล่างฮะ แล้วเราก็หาหาที่มันหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็เลือกเลยฮะ อันนี้จะเป็นของ Mac Linux นะฮะ แล้วก็ Windows จะมีสองอันคือ Windows สามสิบสอง แล้วก็ หกสิบสี่ นะฮะ ของผมจะใช้ หกสิบสี่ นะ เราโหลดมาเสร็จนะก็จะอยู่ในไฟล์นะ ก็เป็นไฟล์ Psych Engine นะฮะ โดยเราก็จะต้อง extract ไฟล์หรือว่าแตกไฟล์ก่อนนะ โอเคก็ extract ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ โดยเราเข้ามาในไฟล์เนี่ย มันก็จะมีไฟล์พวกนี้นะ นี่คือจะเป็นไฟล์โปรแกรมนะ psychengine dot exe นะ พอเราเข้าโปรแกรมมาเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ เราก็กดเข้าไปก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเรากดเข้าไป Story Mode ก็จะขึ้น week แต่ละ week ขึ้นมานะฮะ ก็เหมือนตัวเกมปกติเลยนะฮะ ก็เราก็เล่นได้นะครับ ก็จะมีหน้าโหลดประมาณนี้นะ เป็นเวอร์ชันใหม่นะ คือผมไม่ค่อยได้ใช้เวอร์ชันใหม่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องเปลี่ยนไฟล์มากกว่าตัวเก่าเยอะเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะมีหน้าเครดิตหน้า donate พวกนี้นะ โดยเราจะ mod ยังไงนะฮะ พยายามอย่าไปยุ่งกับตัวไฟล์ asset นะ ให้เรามายุ่งกับ mod นะ ใน mod เนี่ย readme delete ไปเลยฮะ อ่าอ่านไหนก็ได้ ก็ให้เราอ่านที่ mod template นะฮะ ให้เรานะครับแตกไฟล์นะ หรือจริงๆแล้วตัว Psych Engine เนี่ยก็สามารถใช้ในการ สามารถใช้ในการ รัน mod ได้เหมือนกันนะครับ เช่น สมมุติว่าผมได้ mod มาจากที่หนึ่ง ผมเอา mod มาใส่ในนี้แล้วก็แตกไฟล์ ผมก็จะได้ mod มาแล้วนะครับ จริงๆแล้วนี่เราไม่จำเป็นต้องแตกไฟล์นะ เราเรา delete นี้ไปทิ้งไปเลย คือเราเนี่ยจะเอาโฟลเดอร์ mod ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ mod นะฮะ แต่ถ้าเราจะทำ mod เนี่ย ให้เราอ่ะเอาไฟล์พวกนี้ที่อยู่ในโฟลเดอร์ mymod ที่อยู่ในโฟลเดอร์ mod template ไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ mod อีกทีนะฮะ แล้วเราก็จะได้ เอ๊ะ แปลกๆแต่มันน้อยแปลกโอเคแล้วก็ได้มานะครับ เป็นไฟล์นะ mod template นี่จะลบหรือไม่ลบก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าไม่ลบดีกว่า แต่ผมจะลบนะครับ ก็เราก็จะเริ่มที่ image นะฮะ image เนี่ยก็คือจะเป็นตัวไฟล์เก็บตัวที่เก็บไฟล์รูปภาพนะครับ นี่จะเป็น character นะเกี่ยวกับตัวละครนะ ตัวคลิปนี้นะผมจะสอนในการสร้างตัวละครขึ้นมาก่อน ตัวตัวละครเนี่ยเราจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะสมมุติผมจะวาดเองเลย แล้วเราปิดไปเลย เราก็ search นะครับว่า FNF Sprite Sheet Generator นะครับ เรากดเข้าไปนะ ที่เป็นหน้าเว็บนะ มันจะใช้งานง่ายกว่าที่เป็นโปรแกรมนะ Character Name ว่าตั้งชื่ออะไรก็ได้ เช่นสมมติเราตั้งชื่อว่า Sticky นะครับ เรา select ที่ Animation Perfect นะ อันนี้คือจะเป็นชื่อของ Animation เรานะครับ เรา add เราจะ add รูปไปก่อนนะ ผมก็ add รูป Stickman ผมไป อ่ะ เราก็เลือกนะ ให้เราเลือกเฟรมของเรานะ อันนี้คือผมอะตั้งเหมือนกันนะ พอดีเมื่อกี้ผมเซฟซ้ำนะแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น idle นะ ไอ้ที่เป็นท่ายืนเนี่ยตั้งชื่อเป็น idle นะ แล้วเราก็มาว่าต่อนะ เป็นของซ้ายขวาบนล่างนะ อันนี้เราก็จะเพิ่มมาอีกเฟรมหนึ่งนะ เพิ่ม layer มา layer หนึ่งเพื่อจะวาดซ้ายนะ เราจะไม่เพิ่มความยากนะ เราจะเพิ่มลูกศรเลย เพื่อเพิ่มความง่ายในการทำนะ รูปจะต้องไม่รูปจะต้องไม่มีความละเอียดเกินไปนะครับอ๋อลืมไป ผมเซฟทับเมื่อกี้ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรา เรา delete อันหนึ่งออก เรา delete สองอันออก แล้วเราก็ พี เอ็น จี เข้าไป เรา อ่ะ เราไว้นี่ก่อน แล้วก็ สลับด้านนะครับ เป็น เป็น right นะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็น right sticky นะครับ อันนี้เป็นชื่อไฟล์เนี่ย เราแค่ตั้งเอาเพื่อที่จะเอาไปใช้เฉยๆนะครับ เราไม่ได้ตั้งเพื่อที่จะทำอะไรนะครับ เราตั้งเพื่อเรารู้เฉยๆว่ามันคือ ทำอะไรนะครับ เราลบออกก็เราก็วาดใหม่นะครับ เป็นลูกศรขึ้นบน เส้นบางเกิน เราทำเส้นใหญ่กว่านี้ เราทำให้สีเขียวนะครับ อ่า เราก็ save นะ save as พี เอ็น จี แล้วเราก็ตั้งชื่อนี่เป็น up นะฮะ อะไรก็ได้ตั้งแบบ up uppy ก็ได้นะ เราตั้งชื่อไป อ่า ทีนี้เราก็ ให้มันกลับด้านนะครับ อ่ะ เทสีทับไปก่อน แล้วเราก็ ตั้งชื่อนะครับ เซฟไฟล์ แล้วก็ตั้งชื่อ ดาวนี่นะฮะ ทีนี้เราก็จะได้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาครบแล้วนะ แล้วก็เอาไฟล์หมดมา เราก็อันนี้จะเป็นไฟล์ idle นะฮะ แล้วก็ add idle ไป แล้วก็ อันนี้เป็น left นะ เราก็ตั้งชื่อไปว่า left นะครับ ชื่อตอนทำ ชื่อตอนทำแอนิเมชันในตัวโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องตั้งชื่อตามนี้เป๊ะๆนะครับ เพราะถ้าไม่เป๊ะเนี่ยมันจะตั้ง มันจะ ใช้งานไม่ได้นะครับ คือพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ย มันก็นับนะครับ ไอ้เราก็ตั้งเป็นดาว หลังจากเราเลือกครบแล้วเราก็ เลือกที่ generate นะฮะ generate เป็นอะไร อะไรก็ได้นะ เพราะว่าถ้าที่ผมเห็นแล้วมันไม่ต่างกันนะ อยากให้เราได้ไฟล์มานะครับ เราก็เปิดมา อ่า เราได้ไฟล์มาเราก็ copy นะฮะ copy ไปใส่ใน โฟลเดอร์ image นะฮะ character แล้วก็ วางไฟล์เข้าไปเลยครับ อ่า ตอนนี้ผมมี sticky แล้ว ผมก็เข้าไปใน Psych Engine นะครับ อ่ะ ทีนี้ทำยังไงต่อ ให้เรากดเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดบนคีย์บอร์ดนะ เลขเจ็ดที่เป็นเลขเจ็ดที่ไม่ใช่ Num Lock นะ เลขเจ็ดบนคีย์บอร์ดนะ แล้วเราก็ เลือกไปที่ Character Editor ฮะ เราเลือกไปอะไรก็ได้เราเลือกโหลดเรากดที่โหลด template นะครับ วิธีซูมเข้าซูมออกคือกด E ซูมกด Q ซูมเข้าเอ้ยกด Q ซูมออกกด E ซูมเข้านะครับ เราก็จะใส่ของเราไปนะเมื่อกี้ตัวละครเราชื่ออะไร เราชื่อ Sticky ใช่ไหมเราก็ ชื่อรูปเราเมื่อกี้นะชื่อ Sticky เราก็ตั้งชื่อ Sticky ไปแล้วก็กด Reload Image อ่าเราได้นะครับ ไอคอนเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นแอนิเมชันนะเราเลือก Idle เราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับเป็นชื่อของเราเลยชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นะแล้วก็ idle เนี่ยคือที่เฉยๆนะแล้วก็เลือกไปกด idle ปุ๊บ อ่าเราก็ได้มานะครับแล้วก็ กดลูกศรเพื่อย้ายที่ได้นะ อ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็น แล้วก็ frame rate นี่ก็เป็น เอฟ พี เอส นะ ต่อไป left แล้วก็ตั้งชื่อเป็น left นะครับ อ่านี่มันกลับด้านอยู่ใช่ไหมแล้วก็ อ่าแสดงว่าเราทำสลับนะครับถ้าสมมติทำสลับซ้ายขวานะครับเราก็ กด flip x นะฮะ มันก็จะสลับให้นะ ทีนี้ right นะเราก็จะตั้งชื่อว่า right อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ up นะครับ อ่าแล้วก็ down ทีนี้นะฮะ ถ้าเป็นถ้าตัวละครเราเนี่ยใช้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็กด playable character นะทีนี้เราก็จะสามารถดูได้นะว่า มันเป็นยังไงมันเป็น เป็นซ้ายขวาถูกหรือเปล่านะ แล้วก็วิธีการสลับแอนิเมชันว่าจะดูอันไหนนะเราก็กด W กับตัว S นะครับตัว S ก็จะเป็นการเลื่อนลงล่างส่วน W ก็จะเป็นเลื่อนข้างบนนะครับก็จะดูได้นะ อันนี้เป็น right left นะฮะอ่าสลับกันแต่เราจะใช้เป็นตัวละครผู้เล่นหรือเปล่า ถ้าเราใช้เป็นตัวละครผู้เล่นเราก็ไม่ต้องสลับครับใช้เหมือนเดิมเลย แต่ถ้าสมมุติเราไม่ใช่ตัวละครผู้เล่นเราจะเอาไปให้ไปเป็นแบบอีกตัวหนึ่งแล้วก็กดออกครับแล้วก็ flip x นะ เรา flip x ออก ทีนี้ครับ ของเราก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะใช้ทำอะไรต่อ ไอคอนของเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่ Paint Paint เหมือนเดิมฮะ แล้วเราก็เข้าไปที่ Open นะแล้วก็หาไฟล์ mod ของเรานะ เราก็ไป Asset ฮะเราไปที่ Shared ไปที่ Image นะครับ ไอคอน แล้วก็เลือกภาษานะอันไหนก็ได้ สมมติผมจะเลือกเป็น บี เอฟ นะครับ อ่ะอันนี้คือไอคอนใช่ไหม แนะนำให้ใช้การวาดทับนะครับ เพราะว่ามันจะเป๊ะกว่านะสมมติวันนี้ผมจะวาดเป็น บี เอฟ นะ ผมใช้เป็น Stickman สี สีเหลืองนะหัวสีเหลือง อันนี้เป็นหัว ไอคอนปกตินะเป็นหน้ายิ้มอ่า แล้วก็ใส่สีดำเทสีดำทับลงไปนะครับ อ่าเราได้มาแล้ว แล้วก็เราจะ copy ไปใส่เป็นหน้าตอนตายนะครับ แล้วก็ใส่ไปอันหนึ่ง ตอนเรากำลังจะแพ้นะครับ อันนี้อ่า อันนี้อาจจะดูล้นไปหน่อย แล้วก็ย้ายมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะหลุดแล้ว เราก็ย้ายมาหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้หน้าตอนตายผมใช้เป็นสีแดงนะ สีแดงแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่เป็นสีดำเราจะใช้เป็น เราจะทำมันหน้าเบิ้งนะฮะ อ่า ทีนี้เราก็ได้แล้ว เราก็ เอาหน้า บี เอฟ ออกแล้วก็เซฟนะ ให้เรา save as นะ พี เอ็น จี picture แล้วก็เซฟไปที่ โฟลเดอร์ mod นะครับ ไปที่ image icon แล้วเราก็เซฟชื่อของเราไปเลยครับ สมมติเราตั้งชื่ออะไรว่าอะไร เราตั้งชื่อว่า head sigma อ่า ตั้งชื่อไปว่า head sigma เราเซฟ เราปิด เราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมเหมือนเดิม เราตั้งชื่อว่า head sigma นะครับ เราตั้งชื่อตัวนี้ head sigma ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้านี้ให้แล้วครับ get icon color ก็คือการเอาสีของไอคอนมานะครับ แล้วก็กดเลือกไปเป็นสีอะไร อ่า ก็จะเลือกให้อัตโนมัตินะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เรามาทดลองใช้กันดีกว่า ก็เรากดเซฟนะ เราเซฟไปที่อะไร เราจะเซฟไปที่ ไฟล์ mod ของเรานะ เราเซฟไปที่ mod image character นะครับ ไม่ไม่ไม่เราไปที่ mod character นะครับ แล้วก็กดเซฟ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะ ตัวละครเราจะชื่อว่า stick เค เค นะครับ อ่า ทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เซฟเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้จะลองใช้จริงนะ อ่า โดยเราจะเข้าไปใน free play นะ แล้วเราก็ เลือกตัวไหนก็ได้ เพลงไหนก็ได้นะ สมมติผมจะเลือกเป็นเพลง เอ่อ Rose นะครับ อ่า วิธีการเปลี่ยนอะไรนะครับ การ ปรับแต่งเพลงหรือพวกนี้นะครับ เราจะต้อง กดเลขเจ็ดนะครับ เรากดเลขเจ็ดก็จะขึ้นหน้านี้มานะ คือเราต้องเข้าไปที่เพลงก่อนแล้วกดเลขเจ็ดนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้นะ เป็น มีให้เรากดเลือกลูกศร กดอะไรตามนี้นะ เรากดเลือกลูกศรได้ เราทำอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นให้เลือกตัวละครนะฮะ ก็จะมี player opponent แล้วก็ girlfriend นะ opponent คือฝั่งตรงข้าม player คือฝั่ง boyfriend นะครับ เราจะเลือกฝั่งตรงข้ามเป็น stick นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น stage ก็คือพื้นหลังครับ เราตั้งพื้นหลังเป็นอะไรก็ได้นะ ผมจะใช้เป็น school แหละ แล้ว girlfriend เลือกเป็นอะไรก็ได้ สมมติผมจะเลือก ผมจะเลือก girlfriend เป็น เป็นปิโก้นะฮะ อ่ะ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผม ปรับ speed ไปที่สองแล้วกัน scroll speed คืออะไร scroll speed คือ เป็นความเร็วที่ลูกศรจะเลื่อนนะครับ นี่ครับก็จะได้แล้วนะ เป็น stick ของเรานะครับ อันนี้ตำแหน่งอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่ามัน คือแบบนี้มัน อันนี้แบบมันไม่เหมือนแบบอื่นนะ แบบนี้มันใช้ มันเป็นไฟล์ภาพที่ขนาดเล็กมากนะ ก็คือพิกเซล ก็จะเป็นทั้งหมดของการสอนทำตัวละครใน Friday Night Funkin' นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนที่สนใจนะครับ ให้คนที่กำลังตามหาคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ
Getting freaky on a Friday night yet.